เครื่องชงกาแฟหลักพันต้นๆครับหรือเรียกว่าเครื่อง HomeUse เนี่ยสามารถเปิดร้านกาแฟได้จริงหรือเปล่านะครับ มีหลายคนถามมาครับว่าเครื่องชงกาแฟพันต้นๆครับหรือเรียกว่าเครื่อง HomeUse เนี่ยสามารถเปิดร้านกาแฟได้จริงหรือเปล่านะครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเครื่องชงกาแฟที่เป็น HomeUse หลักพันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาผลิตออกมาเพื่อรองรับในการใช้งานต่อวันเนี่ยที่ไม่เยอะนะครับประมาณ10แก้ว15แก้วก็คือแบบ maximum แล้วจริงๆครับเหตุผลก็คือว่าตัวเครื่องครับออกแบบมาคือหม้อต้มขนาดเล็กมากๆเลยบางเครื่องเนี่ยต้องบอกว่าเล็กกว่ากำปั้นอีกนะนิดเดียวใส่น้ำได้แค่200 ซีซีเองนะครับแล้วก็ปั๊มน้ำนะครับในการส่งแรงดันเนี่ยก็จะมีขนาดเล็กครับหัวชงนะครับก็จะมีขนาดเล็กครับประมาณ49มิลถึง52มิลซึ่งต้องบอกว่าถ้าเป็นหัวชงมาตรฐานเนี่ยจะอยู่ที่58มิลเลยนั่นเองซึ่งเหตุผลที่บอกมาเนี่ยครับไม่ได้บอกว่าเครื่องชงกาแฟ HomeUse ไม่ดีเขาดีในการผลิตออกมาเพื่อใช้ในบ้านรองรับในการกินกาแฟกันวันละ 2-3 แก้วแต่ว่าถ้าเกิดคุณจะเอามาขายวันละประมาณ 30-40 แก้วอย่างน้อยเนี่ยคือมันรับไม่ได้จริงๆครับเพราะฉะนั้นแล้วครับใช้เครื่องชงกาแฟที่เขาออกแบบมาสำหรับเปิดร้านกาแฟจะดีกว่าครับเพราะว่าในเรื่องของความจุน้ำเรื่องของแรงดันปั๊มน้ำอุปกรณ์อะไหล่ภายในครับที่รองรับในการใช้งานหนักในแต่ละวันได้แล้วก็หัวชงที่มีขนาดใหญ่ครับสามารถทำรสชาติกาแฟออกมาให้มีความเข้มข้นเพื่อที่จะเอาไปเสิร์ฟเมนูให้ลูกค้าติดใจได้นั่นเอง